โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย ชาวก็หอยจะโชดไปให้กุลิง เอ้า เอ้าในหัวแกงหัวก้อยบาทนี่ เออ เอออีกพ่อบาท ไปว่ากรุงเทพจ้ะ
ไป
ไปอีก ไม่ได้ยอมนี่นี่ โอ้ยเป็นได้ไปเที่ยวกรุงเทพลูก
ครับ
สบายดีป้าลุงเนาะ นี่ไปป้าลุง โอ้ย
ขอโทษนะ
ฮอดแล้วฮอดใช่ละฮอดใช่แล้ว
เสียแต่
ได้นั่นคน
ฮอด
นะลูกแก่ยังบ่ได้เมื่อ้
แล ว ฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้ว
บ่ได้บ่ได้นั่งอันติ๊กติ๊กมาให้ลาช่าง
อืม
ตู้เฮา
โอ้
หมูกลับอยู่อันนี้ก็เนาะโอ้
ได้อีบ่เนาะ
โต พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย
เราจิกอยู่ได้หมด
ไปสบายดีเด้อพี่น้องกับสบายดี และสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนฮอดบ้านแล้วบ้านนี้พี่น้องเนาะ
ไป
ไปลงลงละลงลงลง
โอ้คุณกะเฮียมัน เดี๋ยวเราไปจับกันเลย
ลงลงลงอืม ไป โอ้ เล่นหาประตูรถพี่น้องมากันเลย อ่า
สบายดีสบายดีสบายด
สวัสดีี
มาถึงที่
อ่ามาตรงเทพเพิ่น
บอกว่าว่าไง
จนค่ำจนมืดพี่น้องเนาะ
เออมาถึงที่
ว้าติโต
อืม อยู่จากกรุงเทพนี่
ฮ่า
บ่รู้อยู่เซเว่นตัวละ ยังกระเจ
อืม
เจบ่มี
เจ๊ใช่
กระเจอันนี้นะติดนี่นะ
อืม เดือนแล้วบ่ล่ะ
อ่า
เออก็
แล้วแหละ
ลองบ่ล่ะสิเย็นจะจ้อยบ่
เออเดี๋ยวจะจ้อยแล้ว
อ้ายพี่น้องให้ เอ่อสร้างเพิ่นมาติดแบนหรือว่าติดติดกระจกให้ เนาะพอดี เอ่อ มันขี้ฝุ่นเข้าพี่น้องเอ้ยแล้วก็ยามฝน แมงไหม้ลายนะ ก็เลยให้เพิ่นมาติดให้
แค่บ้าน
พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า
ระวังเรื่องบอกเขาคักเรื่องผู้มาบนนอก
มาใช่ค่ะ
ว่า
ชนบ่
แล้ว
สบายดีเด้อพ่อพ่อบ้านเด้อพี่น้องเอ้ยมาแต่ไสน่ะ
เฮ้ยมาแต่ออกไปซื้อน็อตเมื่อใส่บานประตูเรือนื
อ ม
น็อตน้อยมัน
อืมอืมอืม
แล้วคนละลูกยังคนเด้อ
น็อตตัวนั้นมันสั่นโทษหลนบ่ถึง
ไขมาไขมา
ไปเสื้อผ้าหาใช่เลยตุ๊กแกฮะ
มันบ่ถึงเลยไปซื้อใหม่
ได้
โอ้ยเอาไป
อืม
พอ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 ประเทศ
พอแล้วพอแล้วลูกออกมาก่อน
มาละประเทศอ่ะ
อืม อ่าเอาลงมาบัดนี้เอามามาเอาเครื่องลงนี่ นี่นี่เอาลงเอาลง
โอ
ปั่นกันกิ้นปั่นกันกิน
ส่งย้ายไปทิ้งขยะตรงนี้
อ๋อ
บาบี้บาบี้บาบูไม่อ้วนเมื่อไรไม่อ้วนล่ะ
เอาออกกำลังกายเด้อ
แล้วผมเนี่ย
อืม
อ่ามามามา
อ้ายคนนี้ม่วงแต่
มาลูกหลานมา
ผู้ย่างเพิ่นสิไปย่อช่างเพิ่นน่ะ
อืมเอาบ่อันผู้
ผู้ เอาตัววาวติแล้ว
เอาตัวเบาเลยพระเจ้าตัวนัก
ว่า
ฮะ
จับมือเลย
หมด
มานี่นะผันมาเมื่อนั้นเลย
ย่อได้บ่
หมดยังนะ
บ่พอเลยมาใหม่
อ๋อ
ใครมา
อ๋อเราตัดมาแต่เพื่อนผลเราก็มาแทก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 ด้วย
มาชอบเจอเลย
เราเจ้าคือช่างหัวตัดมาแต่พุ่นแล้วบ่ได้สิมาแทกนี่นี่
เจอนี่จะมาเทศไทยแล้วไปแล้ว
เออแทกแล้วหักผู้ละคนละบ่แทกกะบ่นั่นนะ
มาที่เวนไฟจะเริ่มระบาดทางนี้
อ่าลงเอาลงกล้องนี่บ่ลงแง่เดี๋ยวจะ นี่จะไปเจกต่ออยู่บ่ลงเลยเอาไปเลยแล้ว
เอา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 เบิ้ลเบิ้ลตีให้เบิ้ล
อืม นี่อันนี้เอาเอาลงลงลงแล้วปั่นกันมากิน
บ่อยู่ทางนอกก็บ่ได้ยิน คันผู้อยู่นอกเฮาอยู่ในบ่ก็บ่ได้ยินคำบ่ไขประตู
ที่ เอามา เฮ้ยพูดบ่นี่
คุณแม่นี่
โอ้
ชื่อมันให้ไม่อ้วนตำ
เอาลงเอาลงเอาลงบาดเนี่ยลง
เนาะเอ็นจำไม่ได้แถมนี่มันตายจะมารับตาเราเขาเนาะ
โอ้ยแหงรับแล้ว
โอ้เชิญ มารับเลย
เดี๋ยวเราไปท่านในหุ่นเนาะ
เลยพลอยกรุงเทพ
เห็นบ่น้
คอยกรุงเทพ
ก้านเลย
ำน้ำของเห็นบ่
ร้อยสี่สิบบาทตอนนั้นชื่อนะก้านหนึ่งเจ็ดสิบบาท
อ่า
ไหลบ่
บ่
ขืนไว้ดีเนาะ
ขึ้นมาอยู่ของทุกอย่างขึ้นบ่ว่า
ร้อยร้อยไป
อื ม
ร้อยสี่สิบบาทตอนนั้นไปรอบนั้นนะร้อยเออมาร้อย
สองอัน ลงมาลูกลงมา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 
เด้เกิดนางงามเพิ่น
อืม
เออมาใส่เกลือมดูลูกมาใส่เกลือมดูฮะ
อืม
ได้ส่งงามเลยใส่เกลือมงามมึงดู ไปไป
อ่าเข้ามาในพี่ก่อนพี่น้องเลย สร้างเป็นทะเลมือ เนาะจนค่ำจนมืดสวัสดีได้เด้อ
สบายดีสบายดี
โดยแล้วหรอบ่
ว่าแล้ว
ไว
เที่ยงแล้วล่ะ
เกือบจะแล้วมันบ่
เกือบจะแล้วนะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยโดยพี่น้องเอ้ย อ่าบืนมาซ้ำได้เล็กจักน้อยบ่
เดี๋ยวแต่ทีมงานเดี๋ยวพวกไปเจ
อ๋อ อ๋อ โดยพี่น้องเอ้ย
งานเจ งานการ
โดยโอ้งามงามงามสร้างเลยงาม เนาะป้าโตพี่น้องเอ้ย
เบิ่ง
นี่สร้างเพิ่นนี่ตัดมาแต่บ้านได้ได้เนาะ
แม่น
แน่นอนแท้คือว่าแม่นยำแท้พี่น้องเอ้ยบ่
แท้มาแท้มาแท้แล้วแต่
เท เทก มาเทกก็คือเดียวแต่เมื่อตัด
โดยแม่น
อ๋อแน่นอนแน่นอนพี่น้องเอ้ยเนาะ
เพราะว่าแต่ก่อนถนัดแบบ พวกนอกพวกอย่างนี้นะ
โอ้ อ่าอ่าอ่า
แวนก็อย่างแวนก็คือแวนก็คือเขาลองมาแต่ ห้าเลยเขาได้ตัวเลขตัวนี้มาแต่เขาคิดไล่เฉลี่ยลบบวกบวกลบคูณหารเลย
เป๊ะเลย
ได้ได้เลยแม่น
อ๋อ คัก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 พี่น้องเอ้ยแน่นอนแน่นอน อ่า
บ่ต้องไปว่าสิมาตัดหน้างานโรงงานหน้างหน้างานมันให้มันเสียค่าคุ้มค่าไฟลูกค้านะ
อื ม โดย นี่เอามาแล้วเป็นพอดีประกอบใส่ตอบตอบเรียบร้อยด้วยเนาะ
งานเป็นชิ้นไปชิ้นมันเป็นชิ้นไปชิ้นมันแล้วก็มาประกอบด้วยกันแล้ว
โอ
เป็นชุดมันเลย
้ โอเคโอเคโอ้แน่นอนแน่นอนพี่น้องไอ้สร้างเพิ่น อ่านี่อึ๊บอุ้ยอ่าความกว้างเท่าไรก่อนนี่
แมปเอ่อตัวนี้
เมตรเช้าบ่เมตรเช้าเนาะ
แมปเช้า
อ่าพอดี
เรื่องว่าตุ้งมาตกเนี่ยบ่มีปัญหา
อื
เพราะว่าเอาไว้ยึด
ม
ไว้ดี
อืม ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ได้สิทนกว่าเนาะ
แม่น
ตัวนี้ได้ทนกว่าเปิดออกเนาะ
แม่นแต่ว่าตัวนั้นมันสิ
อ่า เพราะว่าเพราะว่าบางคนบอกว่ามันอยากลอยป่ะ
มันสิมันมันมันสิ มันสิสะดวกสบายอยู่ตัวนั้นแต่ว่า
อ่า
เวลาเราใส่ไปโดนๆโชคมันแตก
โอ้ แต่ตัวนี้สิทนกว่า อ่าอ่าถ้าสมมุติว่า อ่าสมมุติว่าเห็น เอ่อว่าเพิ่นนั้น อ่ามีเงินมีคำดอกพี่น้องเนาะคือเห็นมิตรมุงมินิมาร์ทเธอไป เลื่อนอัตโนมัตินี่เฮาเปลี่ยนต้องเปลี่ยนใหม่บ่นี่หรือว่าเอาตัวนี้เลย
บ่บ่บ่ได้เปลี่ยนก็คือเราถอดตัวนี้ออกเอาใส่รางของมัน
อ๋อ เอาใส่ล่างมัน
แม่น
แล้วก็มีมอเตอร์ต่างหากบ่
แม่นแม่นแม่น
อืมเท่าไหร่ตัวนั้นน่ะเพลงบ่
มันก็ น่าจะแพง
โอ้แต่ว่าเอาตัวนี้เอามันก็เอานี่แหละเนาะ
แพงก็ แม่นแต่ใส่แต่ตัวเก่าแต่ว่าเราซื้อแต่ตัวไอ้
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
ตัวรีโมทมาตัวตัวอัตโนมัติมา
อืม โดยโดยพี่น้องเอ้ยถามเบิ่งซื่อๆดอกบ่ได้ <laughs> เอานี่กับบ้านนอกบ้านนาเฮาก็พอได้ซำนี้พี่น้องเอ้ยบ่มีเงินมีคำเลย
เพราะว่าคักแล้ว ลูลาแล้ว
เนาะ
แม่
เฮ็ดพอกันแมงไหม้นะ เวลาอัน เอ่อยามฝนเนี่ย
แม่น
พอเปิดไฟนี่แมงไหม้เต็มเบิดอันนี้นั่นมันบ่ อ่ามันเข้าไปจักเป็นหยังเป็นยาพี่น้องเอ้ย อ่าก็ได้กันกันไว้นี่แหละพอได้
ครับแล้ว
อ่า
งาม
อืมงามงามงาม โอ้พี่น้องเอ้ย
เปลี่ยนในพริบตาเดียว
ว่องไวขนาดเนาะ ป้าโตพี่น้องเอ้ยแล้วมามื้อเช้านี่ก็สวยเลยเด้พี่น้องเอ้ยแปดโมงสิเก้าโมงเลยเนาะ อ่าไปในมือมือเดียวแล้วเลย
เมื่อวานนี่ก็ตัด
อ่า
ตัดตัดมือนึงแล้วก็มาติดตั้งกับมือนึง
อืม โดยโดยโดย เอาพี่น้องนี่เนาะนี่เราเอากาวจิกมาอย่างดี อ่า มีอย่างนี้ออกเข้าบ่ได้เลย อ่าตัว
แม่
อ่ายิงใส่อย่างที่เลยพี่น้องเอ้ย โอ้คัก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  ผู้ใดอยากให้ไปติดอยู่ห้านอยู่หยังก็อยู่เฮือนอยู่ซ่านก็ อ่าใช้บริการได้เด้อพี่น้องเด้อ อ่าสร้างแล้วเฮ็ดคักขนาด อ่าแน่นอนแน่นอนพี่น้องเอ้ย อ่า ราคานี่ก็ย่อมเยาได้พี่น้องเลยเนาะอ่าบ่เตียงเคยถามหลายบอนอยู่ อ่าถามเบิ่งหลายบ่องหลายบอน แต่ว่าของเรานี่ราคา
บางเทื่อ บางเทื่อมันมันก็
ย่อมเยา
ส่วนมาก
อืม
ไอ้บางห้างก็สิมักลักไก่หลาย
โดย
และก็เฮ็ดบ่ละเอียด
แม่นแม่น
ความแข็งแรงบ่ค่อยมี
โดย อ่า แต่เรานี่ถือว่าคักเป็นหน่วยงานนี่ละเอียดยิบ
ประสบการณ์มัน <laughs> ประสบการณ์มันพาพาพาเฮ็ด
โอ้ อันนี้จบมาแต่ใช้ไอ้นี่นะ
หึ
เฮียนนี่อยู่บ้านเขานี่บ่หรือว่าไปเฮียนมาแต่
มาแต่พูดแล้วสิบปลายปี
อ่า ส่วนหลายมันมาแต่ไทยแม่นบ่
เกือบเช้าแม่เกือบเช้าเช้าเกือบเช้าปี
อ่า ว่าแล้วกับคักๆกว่านี้นี่ต้องมาแต่ไทยนี่แม่นอีหลี
เพราะว่า
พี่น้อง
เฮ็ดอยู่พุ่นก็
โอ
บ่ได้
้
สองสามปีแรกก็บ่ได้จับบ่ได้บานเขาดอก
อ๋อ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 
ทีแรกนะ บัดนี้ สี่ห้าปีไปก็ ย้อนความอยากเป็นก็คิดดีๆ
อ่า
ฮัดแทกของเขาของเขานะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วจดเมียนจดเมียนเมียนก็ได้เลยประสบการณ์แม่
อ๋อได้เลยบัดนี้ โอ
ได้ประสบการณ์ว่า
้ อ่าหลังจากที่ แรกๆก็ว่าง่ายก็คือบ่เตียงก็เคยไปเฮ็ดงานอยู่พุ่นก็เป็นลูกจ้างเขาแหละเนาะ
แม่นแม่น
อ่าต่อไปต่อไปก็ อ่าเฮาก็เฮ็ดเป็นแล้วก็มามารับงานเอง โอ้แต่ก็งามยอมรับว่างามไหม อ่าผ่านผ่านเป็นอย่างนี้เนาะบ่มีน้องติเลย โอ้
มีมงมีดอกมองห่างมองหยัง
ได้การได้การ อันสมมุติว่าพี่น้องเพิ่น อยากติดต่อ ไปเฮ็ดงานเฮ็ดการมีเบอร์ฝากเบอร์ไว้อยู่
ติดต่อ ก็ติดต่อทั้งหานอุทุมพรโลหกิจโลด
อ่าอุทุมพรก่อสร้างโลดเนาะ
แม่น แม่นแม่นแม่น
อ๋อเดี๋ยวเพิ่นสิแนะนำเอง
โดยโดยโดย
โอเคพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็ติดต่อหาไอ้ใต้แหละอ่าแล้ว
เพราะว่า ไอ้ใต้ตวน
โดย เพิ่นก็บอกว่ามันมันสิมี อ่าพี่น้องเรา เอ่อรับเฮ็ด
อ้ายผู้ผู้ผู้อ้ายผู้อ้ายเฮ็ดเฮ็ดโยมเฮ็ดแม่นแม่น
อ่าอ่าอ่า บัดผู้ผู้ติดกล้องก็มีอีกบ่คือว่าติดกล้องวงจรปิดนี่
ทุกข่อยก็โมโห
ถ้าเจ้ารับเฮ็ดแต่พวกนี้เนาะ
แม่แม่
อืมโอเคโอเคพี่น้องเอ้ย อ่า งามงามขอบใจได้หลายไอ้ได้กินข้าวกินน้ำอยู่บ่
กินกินไว้
โอ้
เจ้าพ่อเพิ่น
มันจะ
เรื่องนี้
เฮาผัดบ่อยู่พาแม่ไป
มายามใดแล้วก็ไอ้ไอ้โยมพระเขามาฮับชูชูชูมือยังบ่เที่ยง
มุกดาหารมา โอ้ ยันว่ายันว่ามันอยู่คนบ่หลายบ่ท่วงบ่ทันพี่น้องเอ้ย
ว่ามัน
ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนาะ
บายบายมัน
อ่า
บอกคุยกับบอกกับว่า บอกมวน เราเป็นว่าคนมักบอก
โดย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 รักกันเองเถอะพอแล้วเนาะ
แม่กันเองกันเองแม่
ปีสังนี้ก็โอ้โต
บาลีกิน
มา
สวัสดีเออกิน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 ตอนข้าวแรงเลย
สบายดีสบายดี
พี่น้องเอ้ยเนาะ
มาพอดีกินข้าวแรงเลยนี่
โดย
มาพอดีพ่อกัน
ไม่เลย
เมื่อเมียบัดสิให้อีกแล้วเนาะ
เมื่อนี่ก็เฮ็ดว่าโอ้ยมื้อนี้กินข้าวบ่แซ่บว่าอะไร
อ่า อ่า
ฮะ
บ่เคยอยากเขาเล่นที่
เราเขาขาหมูเหรอ
อืมนี่เด้นี่เด้นี่นี่
เอา ตัวนี้ตัวนี้เนี่ยตัวนี้
ไก่
ข้าวมันไก่น่ะ
เอาใกล้ตัวนี้ เนี่ยที่ของ
มาตัวใดก็เอาเอานี่เอาเอาไปกิน กินโลด
อันนี้อันเดียวกันตัวนี้ขาหมู
อืม
น้ำมันไก่
ก็ประมาณจะมากินบ่เบิด
โดย พี่น้องเลย
ว่าพี่ ว่าพี่ก็ได้กินด้วยกันก็ได้
เดี๋ยวมานี่ลูก มาเอาข้าวไปให้ไอ้ช่างไว้กินเนี่ย
เอากินดู
บ่วงกับนี่
อ่า
เราได้เลยพวกเฮานะตา
เนี่ยเอาเอาไปให้ไอ้ช่างดูลูกเด้อ
อ่ะแม่ลูก
อ่าน้ำจิ้มมาน้ำด้วยค่ะ
อืม อืมใช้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 
นี่
อ่า
เอายัง
เอาเอาบ่วงก็ได้เอาบ่วงมา
ข้าวมันไก่
โดนหนึ่ง
หลานถือ
อืม
อ่าใหญ่ลูก
ได้ป่ะ
เอาป้ามานี่ก็ได้ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาได้แล้วเดี๋ยวจะเอามาให้แล้ว
ได้เอาถุงยางก็ได้ไปถุงยางต้มแล้ว
เออใส่ถุงยางมาให้แล้วสามคนบ่ สามคนบ่
สาม
อ่า
กว่า
ไปเถอะไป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 ให้ช่างไปลูกใช้ใช้
ก็สิว่าคือง่ายแท้
อ่า ของฝากของฝากของฝาก อืมใช้ไอ้ไอ้ช่างใช้พอดีไอ้ช่างนะ นะไอ้ช่างนะไอ้ให้ไอ้ช่างไป ไอ้ช่างเอาเข้ามากินเล้งมาสิ ให้ไอ้ช่างไปลูกไป เออวางวางเบิ่งเด้อเด้อ ให้ไอ้ช่างเด้อถุงหนึ่งเด้อ เออ พี่พี่มานี่เฮ้ยไอ้ช่างคนนั้นกันนะนะให้ไอ้ถุงหนึ่ง
ก็ที่ว่า
ให้ถุงหนึ่งเด้อ เออไอ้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 เบิดไอ้ไอ้ไว้ไว้ให้ก็ได้ เออผู้ผู้ผู้ลุงเพิ่นนั่นอยู่ อืม
เป็นเขาเฮ็ดนะ
ผู้เพิ่นยังใส่กาวอยู่หั่นน่ะ อ่าโธ่ ของฝากจากฝั่งไทยว่าสิ ให้พ่อลุงด้วยให้พ่อลุงด้วย ให้พ่อลุงเด้อ โอ้ ลอยลอยข้าวมันไก่ <laughs> แน่พี่น้องเอ้ย บ่ได้มากินแรงว่ะพุละกองพุละกอง
ขอบใจได้ล่ะเด้อ
อ่า ฮะ อ่าขากบ่หรอกอืม อ่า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  โอ้ เป็นอะไร สบาย สบายจังเลยฮอดแล้วฮอดแล้วบาดนี้ อ่าพี่น้องเรียบร้อยฮอดเฮือนเรียบร้อยแล้วบาดนี้เนาะ อ่าโจ้ พ่อบ้านก็มาแวะกินข้าวอยู่นี่เลยพี่น้องเนาะ บ่แห้งได้เมื่อเมียสิให้ว่าบ่บ่กินข้าวนำเราอีก อ่าว่าให้เราอีกแล้ว
เมีย
อ่า
ยันละ
เมียไปกี่ตีแล้วถ้าว่า
ยันละ ยันละสบายอันติมื้อนี้บ่ได้แต่งเข้า
<laughs> เดี๋ยวเราเห็ดเห็ดข้าวไว้ถ่าไว้จิจักเนาะ เมื่อผัดผัวกินข้าวน้ำรดวานไว้ให้อีกบ่แห้งอีก
เวข้านน้อยข้านใหญ่แล้วบอกว่ากันแล้วบอก
<laughs> พี่น้องเอ้ย เอาเอาเอาบัดนี้ฮอดเฮือนเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็สิขอ จบคลิปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อ่าโตพี่น้องเอ้ย อ่าอาบน้ำอาบในพักผ่อนบัดนี้เนาะ เอาจะได้ก็อ่าขอบบุญขอบคุณเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ อ่าให้อยู่ดีมีแฮงพี่น้องเอ้ยบุญค้ำน้ำสู้บุญค้ำน้ำทรง อ่าตลอดปีและตลอดไปเนาะพาทั้งเฒ่าแม่ไปกวดไป อ่าเช็คเนาะมื้อนี้ก็ค่าไตก็ลดลงอีกจักน้อยว่าซั่นพี่น้องเอ้ยจักสิว่าได้บ่เตียงก็ได้ อ อ่ามีแต่เดี๋ยวสิพาทั้งเราไปบนไม้อีกพี่น้องเลยแต่ว่าก่อนอื่นก็บ่อื่นเนาะจะเดินทางขึ้นไป
ขอบใจขอบใจ
เซโปนก่อนพี่น้องเลยเนาะ
โอ้ย นี่ก่อนบัดนี้
เอาเสื้อผ้าหน้าแพรขึ้นไปแจกก่อนมีทั้ง เอฟ ซี อยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นฝาก มาให้พี่น้องเลยขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะอยู่ดีมีแฮง เปิดสุขุสู่คนเด้อพี่น้องเด้อ อ่าสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวลาไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าพอดีมาจังหวะเตอสร้างเพิ่น อ่าเฮ็ด เวนให้กระจกพี่น้องเอ้ยก็เป็นห้านคนรู้จักกันเนาะพี่น้องเนาะ เอ่อ อ่าของ เจ้าของอุทุมพรก่อสร้างนี่แหละรู้จักเพิ่นมาหลายฟ้าหลายปีพี่น้องเอ้ย อ่า เพิ่นก็ บอกว่าไปติดก่อนโลดว่าซั่นบ่เตียงว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นได้ยินบ่เตียงว่าอยากได้เนาะเงินคำคันจ่ายจักกีบพี่น้องเอ้ยเพิ่นให้เอามาติดก่อนแล้วมีมาหาได้ก็จังเอาให้ว่าซั่น
นี่เอ้ยเอายามาให้นั่นดู
เนาะก็ต้องขอบุญขอบคุณทั้งยายเพิ่นหลายๆเนาะ
ยามาแน่
อ้ายตายเจ้าของอาหารอุทุมพรก่อสร้างห้างใหญ่ที่สุดในเซโนพี่น้องเอ้ยเนาะ
ช่องแสง
อ่าพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวจบคลิปก่อนอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุทุกคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะบุญคำนำสู่บุญคำนำส่ง ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการ เบิดสุขุสุคนพี่น้องให้ฮอดเฮือนถึงซาน อย่างปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อเนาะเอาสำหรับมื้อนี้ไปก่อน สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคน นะพี่น้องเนาะ